เป็น โอ้โหโชว์สเต็ป โอ้โหนั่งเต้นค่ะ เออโอ้ซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้นั่งเต้น ขวาซ้ายเออเออ เฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง paoตามติดชีวิตมิ่งมงคล อย่าเพิ่งเข้านะลูก อย่าเพิ่งเข้านะ หางชี้แล้วอย่าเพิ่งเข้าลูก ปล่อยระเบิดก่อนค่อยเข้า น้ำใสมากเลยครับ มิ่งบอกน่าจะสดชื่นมากเลยนะคะแม่แม่ ขัดฝุ่นก่อนขัดฝุ่นก่อน โอ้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 ยมีอะไรโชว์ด้วยนะเฮ้ย มีดอกโชว์ด้วยนั่น เออสัดหัวก่อน ล้างหน้าก่อน ล้างหน้าก่อนครับ ล้างหน้าแปรงฟัน ระเบิดออกแล้ว
เบาเบาเบา
ขัดรอๆเลย จะพาออกเที่ยวแล้ว
ไปไปไปนี่ ไปเข้าไป
ไปแล้วไประเบิดหมดหรือยัง ไปหมดแล้วเข้ามาได้เลย โอ้ยโอ้ยดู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 โอ้ยขาห้าโอ้ยขาห้า
เอาดิ เอาดิ
นั่งลงดีๆครับ เดี๋ยวพ่อจะขัดตัวให้หล่อๆเลย โอ้ยสมมุติว่าผมได้มุดน้ำโอ้ย <laughs> อยากว่า
เบาเบาเอาเอา
วิ่งบอกผมอยากให้แม่เจี๊ยบสนุกด้วย โอ้ยมุดน้ำมุดน้ำโชว์โอ้ยมุดน้ำโชว์
เอานี่เอา
ขัดขัดแรงๆเลยพ่อขัดแรงๆเลยพ่อให้ผมหล่อๆดำๆเลยพ่อโอ้ยหล่อหรือยังคะแม่แม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไรทำขาอะไรโอ้ยนั่งเต้นก็เป็นโอ้โหโชว์สเต็ป
บวกนะ
โอ้นั่งเต้นเหรอ เออโอ้ซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้นั่งเต้น
โอ้เจ็บแล้ว
โอ้นั่งเต้นนั่งเต้น
เอ้ย อย่างนั้นนะ
เปียกหมดเลย เอาใหม่ดิโชว์สเต็ปใหม่สิ
เอาบัวนะบัวสูงโบกโบกบัวสูง
นั่งเต้นซ้ายขวา
โบก
เอ้ยน่ะ เป็นแต่สร้างเนาะวิ่งเนาะ
เอาเอา
เอ้ย ดูนมดูนมจีดูนมจี โอ้โหสุดยอดเลยนั่งเต้นก็เป็นนะคะช้างอะไรไม่รู้
เอา
ช้างอะไรไม่รู้นั่งเต้นก็เป็นโอ้ยฟินโอ้ยฟินโอ้ยรองเท้าพ่อเปานั่นอย่าไปกินรองเท้าพ่อเปานั่น <laughs> จะกินรองเท้าพ่อเปาแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยกิน
อายกขาโชว์แล้วเมื่อกี้เราทำเหมือนเมื่อกี้เรา เดี๋ยวผมขอดำน้ำก่อน ผมขอดำน้ำดูปลาก่อน
เอา
แหม เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยว
<laughs> อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
เอา เอา
จักรจี้เหรอวิ่ง เอาเอาหมุนรอบอ่างไปเลย อ่างนี้อ่างผมผมจะหมุนรอบก็ได้ เอออ่ะซ้ายขวาเร็วอ่ะเต้นโชว์สเต็ปก่อนเร็ว อ่ะซ้ายขวาซ้ายเออเออ <laughs> เฮ้ย
เอา
เป็นอะไรฮะเป็นอะไรอาการเป็นยังไง สนุกมากเลยวิ่งบอกถูกใจสิ่งนี้ ถูกใจสิ่งนี้มากเลยครับ เย้เย้เย้ อะไรติดหน้าผมอ่ะออกหรือยังออกแล้วไปแล้วไปดีกว่าโอ้โอ้โอ้ไม่เอาเด้อไม่เอาเด้อนั่น
เอา ยิงดินไป
เมียง
แหม
<laughs> เรียบร้อย
เอาแล้วบ้านนี้
ต้องลงมาใหม่เลยนะ ลงมาใหม่เลยดู อาบน้ำ โอ้ย มาลงใหม่เลย
เอา เดี๋ยวนิ่งนิ่งนิ่ง
ผมผมก็เล็งนานแล้วเนาะผมก็อยากเล่นเนาะกองดินเนาะโอ้ย เออ อ่ะ ลงมาใหม่ก็ได้ครับ โอ้ยดูท่าซะก่อน หลบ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 
เอา เอออุ้ม
อะไร อะไร
มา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 
พ่อ paoเป็นอะไร
มามา
ยืนอยู่เฉยๆยืนอยู่เฉยๆ
เป็นไรเลย
เออ เอาเป่าน้ำโชว์หน่อยเร็ว พ่นน้ำโชว์หน่อยเร็
ตักบนสูงเป่าดิเห็นไหมเห็นไหม
ว บนชุงแล้วบนชุง บนสูงแล
อะไรยัง้
ว
นั่งรอบันนี้
<laughs>
อือ
อ่ะนั่งเป่าแล้วนั่งเป่าแล้ว พู
ตักเป่าบนสูง มามามา มาดิ ตักกันดิตักเดี๋ยวจะไปเก็บ ตักกันดิตักเป่าตักสูงบนสูง
ตักเป่าพู
สูง่ ไม่ได้เก็บมาพี่
<laughs>
มาพี่เห็นไหมมามามา เอาตักกันดิตักตักกันดิตักสูง
เอา
เออเอาบอกให้เป่าเนาะก็เป่าได้แล้วเนาะตักกันดิ ตักบนสูง
เปียกหมดเลย
สูงเป่าเป่า ตักกันดิ สูงเป่าโอ้ย ไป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  มามามาออกมา
โอ้โอ้
โอ้เปียกเปียกมามามา
กระจุยกระจายหมดเลยพี่
เออไป
โอ้สดชื่นหมดเลย
เออ
สดชื่นไปหมดเลย
เปียกไปหมดเลยว่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ เอ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการเข้ามา รับชมนะคะ
บวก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 ยับไป
ก็ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะคลิปนี้กล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะพี่โอ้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 ย
ดึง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 
อาบน้ำแล้วสดชื่นโชว์สเต็ปเลยครับโอ้โอ้อู้อู้
ดึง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 เออ
บ๊ายบายค่ะ
ออกกำลังกายจังหน่อย